จริงๆผมคิดว่าข้อเสนอของทางฝ่ายค้อนของเราเนี่ยครับอาจจะเป็นข้อเสนอที่ทำให้เราสามารถสรุปการประชุมและปิดประชุมวันนี้ได้เลยครับท่านประธาน เกี่ยวกับเรื่องวันนี้ผมมีเรื่องที่อยากจะเสนอครับท่านประธานจริงๆรัฐบาลควรนำไปเป็นกรณีศึกษานะครับแล้วก็ดำเนินงานได้เลยครับ ผมอยากจะบอกว่าจริงๆการปล่อยให้คนไทยเติบโตไปมีวัยเท่ากับแม่ดาราเนี่ย มันเป็นช่วงวัยที่คนไทย เริ่มลืมแล้วครับท่านประธาน
ยังไงครับ
พอคนไทยลืมก็คือคนไทยไม่จำ พอไทยไม่จำ ไม่ต้องทำใจครับท่านประธาน
มีอะไรต้องทำใจครับ
จบเนี่ยท่านประธาน อ๋อปิด
ท่านไม่ได้อยู่เชียงใหม่ใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ใช่อยู่เชียงใหม่ค่ะเรียนท่านประธานค่ะดิฉันช่อเทียมพนิเกรียนพรรคประชาคอมชนฝ่ายค้อนค่ะท่านประธานคือเกิดเป็นคนไทยต้องทำใจกี่ครั้งดิฉันบอกเลยค่ะว่าเป็นคนไทยเนี่ยทำใจแค่สองครั้งค่ะท่านประธาน
ทำใจเมื่อไหร่ครับ
ครั้งแล้วแล้วก็ครั้งเล่าค่ะ
แค่สองครั้งนี้มันก็ตลอดเวลาแล้วล่ะครับ
ใช่ค่ะ
ทั้งๆที่เราตั้งใจเลือกสุดท้ายเลือกออกมาครับจากหน้ามือเป็นหลัง ท่านครับท่านประธาน
นี่
จากหน้ามือไปหลัง ครับท่านประธาน
นี่ นี่ท่านถึงขั้นดูดเสียงตัวเองเลยเหรอครับ
ดูดเสียงแล้วท่านประธาน
สภาทอล์ค